วันนี้นะคะร้อยแก้วก็เลยจะมาเปิดกรุรองเท้าผ้าใบทั้งหมดของ ร้อยแก้ว ซึ่งจะมี3คู่ที่ร้อยแก้วชอบมากที่สุดนะคะ
ตอนนี้
สีเขียว
มีแฟนคลับทางบ้านถามมาว่าร้อยแก้วใส่รองเท้าเบอร์อะไร
ใจก็บอกว่า เนี่ยใส่รองเท้าผิดระเบียบไม่มีสีขาว เขียนใบเตือนเลยนะ และอาทิตย์หน้ามารายงานตัว กลายเป็นว่าพอซื้อมาปุ๊บใส่ไม่ได้
รองเท้าร้อยแก้วนี่
ต้องลองมาใส่ตอนนี้ทีเดียว เจอนะปุ๊บเอาคู่นี้นี่แหละกระโดดลงตู้มใส่มากแค่ไหนซักกี่รอบก็ตาม
เหม็นเหมือนเดิม
เก่งก็อยู่ อ่ะงั้นเดี๋ยวร้อยแก้วจะเลือกรองเท้ามาคู่หนึ่งนะคะทุกคนไปเต้นให้ทุกคนดู สวัสดีครับทุก คนคือร้อยแก้วอ่ะเป็นคนที่ชอบใส่รองเท้าผ้าใบมากร้อยแก้วก็เลยจะมีรองเท้าผ้าใบหลายคู่นะคะ วันนี้ร้อยแก้วก็จะ
จริงๆไม่อยากให้ยอกให้ใส่ผ้าใบมากเลยเปลืองตังค์มาก
วันนี้นะคะร้อยแก้วก็เลยจะมาเปิดกรุรองเท้าผ้าใบทั้งหมดของ ร้อยแก้ว ซึ่งจะมี3คู่ที่ร้อยแก้วชอบมากที่สุดนะคะ แต่จะเป็น3คู่สุดท้าย
ทำไมไม่เอาขึ้นมาไว้ก่อนเลยอ่ะ ทำไมไม่เอาไว้ก่อนเลยอ่ะต้องเก็บของดีไว้ทีหลังใช่ไหม
คือมันต้องเป็นการลุ้นทุกคน
ลุ้นด้วยอ่ะถ้าเกิดว่าจะลุ้นเนี่ยต้องบอกเลยครับว่าใต้โต๊ะเราเนี่ยถ้าจะรีวิวคลิปนี้ประมาณ3ชั่วโมง
ไม่ต้องรีวิวทุกคู่เอาคู่ที่ใส่บ่อยๆ
เพราะว่า รองเท้าร้อยแก้วเยอะมากร้อยแก้วเยอะมาก
ใส่บ่อยๆนะคู่แรกเลย
อ่ะหายไปไหน
ดำมาแล้วค่ะ แตนแตนก็คือ Skechers ป๊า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 
ถ้าใครได้เห็นคู่นี้ ครับ
มีคนโทรมาป๊าป๊า
ฮัลโหลสวัสดีครับไม่ใช่คู่นี้เป็นคู่ที่
ไม่ให้หนูอยากเขาอยากเล่าประวัติเรื่องคู่นี้ให้ฟังก่อน คู่นี้นะคะ ตอนแรกมันไม่ใช่ของร้อยแก้วค่ะ แต่มาเกิดจากที่แม่บอกว่า ติ๊ก อ้ออยากออกกำลังกายพาอ้อไปซื้อรองเท้าหน่อย
ยาวขนาดนี้เหรอคลิปเนี้ย
แล้วจากนั้นพอไปซื้อปุ๊บ
ต้องเล่าประวัติรองเท้าด้วยเหรอ
แม่ ก็เลือกอันนี้มาสักพักนึงแม่ก็เอาไปออกกำลังกายได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแม่ก็มาบอกป๊าว่าติ๊ก อ้อว่า
นี่คืออยากจะเรียกชื่อป้าเฉยๆใช่ไหมหรือติ๊กอยู่นั่นแหละ
ติ๊ก ไม่ใช่
ล้อชื่อพ่อตัวเอง
ติ๊ก
เราชื่อพ่อตัวเองอยู่นั่น
ติ๊กอ้อว่านะ คู่เนี้ย
คือเนี่ยคืออ้อกับติ๊กคุยกันอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่ อ้อว่านะ ต้องมีรองเท้าหลายๆคู่ แม่ก็เลยไปซื้อรองเท้าคู่ใหม่ คู่นี้ก็เลยตกมาเป็นของร้อยแก้วแต่คู่นี้ร้อยแก้วว่าใส่สบายร้อยแก้วว่าเวลาถ้าร้อยแก้วไปออกกำลังกายที่ไหนร้อยแก้วก็จะเอาคู่นี้ไปออกกำลังกาย
ข้ามไปคู่ที่2เลยแล้วกันครับ
ไปดำต่อแป๊บนึงนะคะ
เดี๋ยวมันจะไม่ได้จบคลิปกันนะครับเยอะมากเยอะมาก อ่ะคู่เมื่อกี้ใคร FF เลยนะครับ
ไม่ใช่
อ๋อ
ให้ดูเฉยๆ
ใครจะ FF เลยนะครับ คู่ที่2
คู่นี้คือยี่ห้อ Converse
Converse
All Star
สีเป็นสีโอรสนะครับ
เป็นสีส้มๆค่ะทุกคน คือในแก้วชอบคู่นี้ เพราะว่า
ชอบอีกแล้ว
อยากได้แบบรองเท้าที่ สีสันสีชมพู แต่ดูไปดูมา มันไม่ใช่สีชมพูนี่นะมันคือสีโอรส แต่ป้ากับแม่หนูจำได้ว่าหนูบอกป้ากับแม่ไว้ว่าหนูอยากได้คู่สีชมพู
ใช่
นี่หนูโดนหลอกเหรอ
เนี่ยโดนหลอกชมพู
คือตอนนั้นเราหลอกเลยแค่ว่านี่คือสีชมพู
อันนี้เนี่ยร้อยแก้วใส่
แต่ทุกคนอาจจะไม่เคยเห็นร้อยแก้วใส่คู่นี้สักเท่าไหร่เพราะว่ามันแมทยากเพราะว่ามันเป็นสีโอรสด้วยแล้วมันแมทยากแต่ ต่อไปนี้ร้อยแก้วกะจะมาใส่บ้างใส่แมทกับเสื้อสีดำสีขาว
สีเขียว สีเขียวเข้ากัน
ไม่ป้าห้ามพูดสีเขียวตอนนี้ศัพท์ใหม่ของ TikTok
โอเค มี
ไม่ศัพท์ใหม่ของ TikTok อะออกมาต้องพูดว่าสีเขียวไม่ใช่
สีเขียวสีเขียวตอนนี้
สีเขียว
มีแฟนคลับทางบ้านถามมาว่าร้อยแก้วใส่รองเท้าเบอร์อะไรนี่ครับร้อยแก้วใส่เบอร์
ถามมาตอนไหน
39นี่นะถามมา39 39ร้อยแก้วใส่เบอร์39โอเคตอนนี้ Converse ผ่านไปความจริงอยากได้เป็นตัวสีขาวนะวันนั้นไป
คู่ต่อไปลืม
ใครเมื่อกี้จะเอานะครับ F 49นะครับ
ซ้อมไลฟ์ขายของไว้ก่อน
ซ้อมไลฟ์ซ้อมไลฟ์ก่อน คู่ต่อมาครับผม
New Balance
ตัว N นะครับย่อมาจากอะไร
New
นิวยอร์กไม่ใช่ครับ New Balance นะครับ
เก่าแค่ไหนมันมีดอกยา
ก็นี่ครับลิ้นเริ่มแลบลิ้นได้รองเท้าแลบลิ้นไหนแล้วแก้วแลบลิ้นดิ
แล้วเอามาทำไมคู่นี้
ไอ้แก้วลองดมดูสิเป็นไง
คู่ต่อไปหนูต้องไล่พูดป๊าป๊า เดี๋ยวนะดำอยู่ โอเคมันตกปลา
ออกมาเร็ว
คู่นี้นะคะ New Balance
คู่นี้ค่อนข้างจะฮิตอยู่ตอนนี้
530กำลังฮิตอยู่เลยคู่นี้แม่เป็นคนแนะนำให้ซื้อมาพอไรเกลเห็นปุ๊บเห็นสีปุ๊บ คือมันใช่อ่ะมันใช่เลยคือ สีสันคือสวยมากเป็นสีเงิน
นี่ครับไซส์39นะครับ
คือแต่ก่อนนะคะใส่คู่นี้บ่อยมากจนมีวันหนึ่งไรแก้วอ่ะใส่ New Balance คู่นี้ไปโรงเรียนในวันที่ต้องแต่งตัวพละไปเพราะว่าเกิดจากที่ลอยแก้วไปเข้าค่ายลูกเสือแล้วลอยแก้วอ่ะเอารองเท้าพละประจำลอยแก้วอ่ะโดดลงน้ำไปด้วยแล้วมันเปียกกลับบ้านมาแล้วมันเปียกโชกเลยค่ะทุกคนแล้วคือลอยแก้วอ่ะก็อยากใส่คู่นี้ไปโรงเรียนอยู่แล้วก็เลยขอแม่ใส่ไปพอตีดบัตรเข้าไปตูไปได้เท่านั้นแหละอาจารย์เรียกว่าไรแก้วหาอาจารย์หน่อยหาอาจารย์หน่อยอาจารย์ก็บอกว่า
คือรองเท้า เปียก
เนี่ยใส่รองเท้าผิดระเบียบไม่มีสีขาวเขียนใบเตือนเลยนะและอาทิตย์หน้ามารายงานตัว
จริงๆก็ได้อยู่เพราะว่ารองเท้าพละ
จริงๆก็ผิดระเบียบจะมาได้อยู่ยังไงมันไม่ใช่ทรงรองเท้าพละที่ใช้ในโรงเรียนใส่เที่ยวได้
ก็จะใส่ได้ วิ่งดีไหมร้อยแก้วคู่นี้
วิ่งดีมากเล่นแชร์บอลสนุกด้วย
โดดดีไหมร้อยแก้ว โรงเรียนต้องคิดแล้วนะว่ารองเท้าคู่นี้เหมาะกับการใส่ไปโรงเรียนพละมากนะครับ
ไม่ได้
คู่ต่อไป
คู่ต่อไป
คู่นี้ครับผมอยู่ไกลหน่อย
โอเคคู่นี้เป็นสไตล์ร้อยแก้วเลยยกมันทั้งตระกูลเลยยกมันทั้งตระกูลเลย ยกมันทั้งตระกูลเลย
หาตระกูลเพิ่มก่อน
เอาตระกูลมานู่นๆด้วยโอเคขึ้นมาแล้วครับข้างแรก โอเคครับ
อันนี้คือตระกูลคีนะคะบอกไว้ก่อนแต่ที่เลยก็บอกตอนต้นคลิปไปว่าจะมีแต่รองเท้าผ้าใบคืออันนี้เลยแก้วก็ว่านับเป็นรองเท้าผ้าใบเหมือนกันเพราะว่ามันไม่ถือว่าเป็นรองเท้าแตะโดยทีเดียว
เพราะว่ามันรัดส้น
มาละส้นเลยแก้วจะบอกนะคะว่าคู่นี้เลยแก้วอ่ะ ใส่เล่นน้ำตกใส่เดินภูเขาใส่ลุยป่าใส่เล่นทะเล สีก็ยังสดอยู่เลย
อันนี้ก็รุ่น Newport เนาะ Keen ก็ปีหนึ่งเราก็ต้องไปหาซื้อกันมา
สังเกตได้ว่า
แล้วอันนี้ชื่อรุ่นอะไรจำได้
ทุกครั้งเลย Unique Unique
ดูนี่สังเกตได้ว่าสองคู่แรกๆที่เล็กใส่อ่ะจะเป็น
Unique
rainbow ทั้งนั้นเลย
แล้วคู่นี้บ้าง
รุ่นนี้คือใส่น้อยมากเพราะว่าแม่บอกว่าเล็กแก้วมันคือรุ่น limited เราอะยังไม่ควรใส่
เอมิเอมิเอมิ
จะเข้าหน้าป้าแล้ว
เอมิ
ต่อไปแป๊บคุยแป๊บ
ถึง 3คู่สุดท้ายหรือยังเนี่ย
เดี๋ยวใกล้แล้วใกล้แล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว โอเค คู่นี้นะคะ คือ Converse ทุกคนอาจจะเคยเห็นร้อยแก้วเนี่ยใส่คู่นี้มาหลายๆรูปแล้วเห็นใน IG นะใน IG ใส่คู่นี้เกือบจะบ่อยถ้าสมมติว่าร้อยแก้วไปออกงานแบบงานใหญ่เลยแม่จะต้องใส่กระโปรงและพอใส่กระโปรงไม่อยากใส่ส้นสูงพอบอกว่าอยากใส่รองเท้าผ้าใบแบบเท่ๆแมนๆไม่ได้มันไม่เข้ากับกระโปรง
มันไม่เข้ากันกับกระโปรง
ร้อยแก้วก็เลยเลือกที่จะใส่คู่นี้ค่ะเพราะว่ามันแมทกับกระโปรงที่สุดแล้วก็คือคู่นี้ซื้อมาตั้งนานกี่ปีแล้วหรือเปล่า
โอ้นานมากเนี่ยใส่จนถ้าถามว่าสึกสุดแล้วน่าจะสึกสุดแล้วนะตัวเนี้ย
คือตอนแรก ซื้อมา ตอนแรกอะที่ซื้อมาป้าบอกว่าร้อยแก้วอย่าเพิ่งเอาพอดีเลยเอาแบบเผื่อไว้
ยัง เผื่อไว้หน่อย
หน่อยเพราะว่าจะได้ใส่ได้นานๆเพราะช่วงนั้นเป็นช่วงที่ร้อยแก้วอะโตไวมากเท้ามันก็ใหญ่ขึ้นไวมากกลายเป็นว่าพอซื้อมาปุ๊บใส่ไม่ได้
รองเท้าร้อยแก้วนี่
ต้องลองมาใส่ตอนนี้ทีเดียว
รองเท้าร้อยแก้วนี่บางคู่นะใส่ครั้งเดียวนะ โตไปเลยรองเท้าเยอะแต่ว่าซื้อที
ไม่คือเหมือนว่าแบบว่าซื้อคู่นี้มาใส่ตอนเล็กๆเฮ้ยหลวมไปใส่ไม่ได้แล้วก็เว้นมาพอตอนโตปุ๊บใส่ได้อีกแป๊บเดียวแล้วตอนนั้นก็ใส่ได้แค่ครั้งเดียว
ลืมไงว่ามี
คู่ต่อไปใกล้จะถึง top แล้วอันนี้มาตระกูล
เอานู่นเลยเอานู่นเลยคู่นั่นแหละ
ไม่เอาหนูจะเอาตระ
นั่นแหละตัวนั่นแหละตัวเด็ดเลย
กูล Fila ตัว
คือจริงเรามีรองเท้าฟีล่าเยอะมาก
เยอะมากแต่ใส่ไม่ได้
เอาเฉพาะ2คู่ที่ยังใส่อยู่
ใช่ คือแป๊บนึงเอาคู่นี้ก่อนคู่นี้คือ <laughs> ใครๆเขาก็รู้ประวัติ
ไม่ว่าจะเป็นเล่น โรลเลอร์เบดเอ้ยไม่ใช่เล่นอะไรเซิร์ฟสเก็ต
วันที่ไปถ่ายงาน
เล่นล้อเดียวเล่นอะไรเงี้ย
Free Fire อ่ะ เลยแกก็เอาคู่นี้ไปเจอนะปุ๊บเอาคู่นี้นี่แหละกระโดดลงตุ้ม
น้องนี้ชื่อน้องเน่านะครับคู่นี้เพราะว่าจะลุยมาเยอะที่สุดแล้ว
คือไม่ว่าจะใส่มากแค่ไหนซักกี่รอบก็ตาม กลิ่นก็ยัง
คือคู่นี้นี่ผ่านการซักบ่อยสุด
มา Fila คู่นี้ดีกว่าคู่นี้เป็นคู่ที่
อ่ะ
สวยมาก
คู่นี้แม่ก็เคยให้ใส่กับกระโปรงนะ
ใช่ คือจะบอกว่า
คู่นี้ตอนนั้นที่ซื้อจำได้ปะ
ป๊าป๊าเป็นคนเลือกให้
ว่ามีสองสีแล้วเราจับฉลากกันแต่ป้าเลือกสีนี้
วัน
แต่
จำได้ปะ
เกิดป่ะใช่วันเกิดป่ะ
สรุป ไม่
ใช่วันเกิดอ่ะ
แต่สรุปได้มาสองคู่เลยคู่นี้ก็
โอ้ยไม่ต้องดม
ไม่มีกลิ่นไม่ได้แบบเหม็นขนาดนั้น
อันนี้คล้ายๆเป็นลักษณะเขาเรียกว่าหนังอาคันทาร่าหนังกลับ
ดูตรงส้นไม่เท่าไหร่ไม่เป็นไรข้างๆไม่เป็นไรข้างๆไม่เป็นไรแต่ดูจากหน้า
หน้าเยินมาก
เยินแบบเยินสุดๆอ่ะ
คือร้อยแก้วบางทีก็เตะบอลบ้างเตะอะไรบ้างเงี้ย
คือพื้นยังดีมากทุกคู่เลย
ดีมากอันนี้ประมาณใส่7 ปียังไม่สึกเลยเนี่ย
แต่ว่าใส่ไม่ได้
ร้อยแก้วใส่คู่นี้แล้วอยู่ห่างทำไมวะสูงใส่ปุ๊บนี่
สูงเท่าแม่ใกล้อีกคู่เดียวก็จะเป็นท็อป3แล้ว
สูงเลย
จะหมดแล้วใช่ไหม
ก็เอาคู่นี้แล้วกัน คู่นี้นะคะเป็น Nike Batman ที่ป๊าป๊าสั่งมาให้ ด้านหลังไม่เป็นไรด้านข้างไม่เป็นไรด้านข้างไม่เป็นไรแต่ด้านหน้าก็
ด้านหน้า เยินเหมือนเดิมเนี่ย
นั่นแหละ
ไหนขอดูโลโก้แบทแมนหน่อย
นี่ครับ
แล้วข้างหน้าเป็นรูปอะไรโจ๊กโจ๊กอะไรโจ๊กอะไร
ใช่สิ
นี่ไงโลโก้แบทแมน
โจ๊กหมู แล้วที่ร้อยแก้วบอกข้างหน้าเป็นอะไรยิ้มของโจ๊กหมู
นี่ก็คือ รอยยิ้มโจ๊กเกอร์
โจ๊กเกอร์
อ๋อนี่เป็นรอยยิ้มเหรอแม่เพิ่งรู้นะเนี่ย
เป็นคู่แบบเป็นไนกี้คู่ที่2ของร้อยแก้ว เอาละค่ะก็มาถึง3อันดับสุดท้ายที่ร้อยแก้วชอบมากที่สุดอันดับ 3คู่นี้เป็นคู่ที่ร้อยแก้วจะใส่บ่อยที่สุดดูจาก
อันดับที่3 ส่วนมากจะเน้นเดินห้างคู่นี้
ใช่จะเน้นเดินห้าง
เพราะว่าไม่อยากให้เปื้อน
ถูกต้องมัน candy จริงๆพาสเทลจริงๆ
อันนี้แม่ซื้อให้แม่แนะนำและภูมิใจนำเสนอเลยใช่ไหม
ใช่แม่เป็นคนซื้อคู่นี้มาเซอร์ไพรส์ร้อยแก้ว คือตอนแรกมันมีสีดำด้วยแต่แม่บอกว่าคู่นี้
ก็ที่เขาเรียกกันในนี่ไง
ไนกี้แพนด้า
ไนกี้แพนด้า
อาจจะซื้อสีดำแต่แม่บอกว่าคู่นี้มันสวยก็เลยเชื่อแม่ก็เลยซื้อคู่นี้มา
ไม่สีดำเห็นคนใส่เยอะก็สวยแหละแต่แบบเออคนใส่เยอะแล้วเอออันนี้มันดูหวานหวานดีก็เลยแนะนำ
คือจริงๆเขาชื่อว่า Nike Kung Fu Panda คือเป็นหมีไงหมีแพนด้าคือจะเป็นขาวดำอันนี้เป็น Nike Pastel เข้าใจไหม
อันดับต่อไปเป็นอันดับที่2คู่นี้ได้เมื่อวันเกิดปีที่แล้ว
ส่วนมากร้อยแก้วมักจะได้รองเท้าในวันเกิด
ถูกต้อง
ทำไมถึงอยากได้คู่นี้
เพราะว่ามันช่วยเพิ่มความสูงเลยแก้ว
จริงๆตรงนี้มีหลายสีนะมีสีครีมมีสีอะไรหลายๆสีแต่ว่า
ใช่มีสีอะไรหลายสี
ร้อยแก้วกลับมองว่าคู่นี้
แถมยังมีแบบอันที่มันแบบว่าไม่คุ้มข้อด้วยแต่เล็กก็ชอบแบบหุ้มข้อ
เพราะว่าอันนี้เราบอกว่าร้อยแก้วต้องใส่ให้ใหญ่หน่อยเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะ
มันสูง
มันสูงมากรองเท้าคู่นี้ประมาณการคร่าวๆประมาณน่าจะ10 ปีถึง ใส่ได้ประมาณ10 ปี
คือเพราะว่ามันแบบมันถึกมากดูแบบ
เนี่ยส้นยังไม่ยู่เลยเห็นไหมยังไม่เริ่มขยับเลย คือเข้ามหาลัยยังใส่ได้เลยฮะคู่นี้
เลยแก้วก็ว่างั้นเลยป๊าป๊า
นี่เมื่อเทียบกับอย่างนี้เห็นไหม Converse
มันใส่เหมือนกันเลยนะ
อันนี้ใส่แล้วเนี่ยความสูงเท่าเดิมพอใส่อันนี้ปั๊บอย่างกับผู้ใหญ่สูงปรี๊ด และบางคนเขาชอบใส่รองเท้าคู่นี้กับกระโปรงนักศึกษาเห็นไหมเด็กมหาลัยเขาใส่อย่างนี้เยอะนะ
ใช่ใช่เขาชอบใส่แบบนี้กัน
กระโปรงแบบผิวๆพีชๆใช่ไหมแก้วนี่ใส่รองเท้าแต่ละคู่นี่เยินหมดทุกคู่เลยนะถ้าคู่ไหนไม่ถนอมเนี่ย
เตะบอลไม่ได้นะคู่นี้ไม่อนุญาต
นี่ เตะบอลไกลไปทั้งนู่นเลยนะดูหัวมันดิ
ไปอันดับหนึ่งเลยดีกว่า อันดับนี้เป็นรองเท้าที่เอาไว้เล่นบาส
คือพักหลังมาชอบคู่นี้จริงๆมันชอบทุกคู่แหละแต่พักหลังเนี่ยมาชอบตรงนี้เพราะว่าร้อยแก้วเขาชอบสีสันไง อะไรอย่างเงี้ยเขียวๆเหลืองๆชมพูชมพูอย่างเงี้ย
ใช่ใช่แล้วคือดูจากตรงเนี้ย มันมีลมอยู่ข้างในด้วยแล้วมันเหมาะกับการเล่นบาส
เขาเรียกว่า Nike Air ไงมันมีแอร์อยู่ข้างใน
ใช่ ในเนี้ยจะเป็นภาพด้านในแต่เป็นสีขาวดำ
ไหนมองไม่เห็น
แต่
เห็นไหมเห็นไหม ได้กลิ่นไหม
ไม่ให้เห็น
อ๋อมีลายข้างในด้วย
แต่ดวงนี้เป็นสีแบบมีสีแบบเมื่อกี้เป็นขาวดำ
อ๋อเออใช่ใช่
คู่นี้เวลาไรแก้วใส่ไปด้านนอกอะป้าก็บอกว่าไรแก้วผูกเชือกรองเท้าด้วยนะแต่คือไรแก้วขี้เกียจผูกไงชอบตรงที่มันสามารถถอดตรงนี้ออกมาได้
ปลดไวปลดไว
ปลดอันนี้ออกมาได้ก็คือแบบไม่ต้องคอยมัดเชือกรองเท้าปลดออกมาปุ๊บแล้วเราก็ใส่เลย
ใส่เสร็จแล้วเราก็
แล้วก็ค่อยเอาอันเนี้ย
มาเกี่ยวทีหลัง
ใช่ค่อยเอาอันนี้เข้ามาเกี่ยวทีหลัง
ก็คือเป็นรองเท้าที่เรียกว่าใส่คล่องใส่สะดวกแล้วก็เห็นมันอย่างนี้อย่างเงี้ยนะเบามันไม่ได้หนักมากใช่ไหมร้อยแก้ว
ใช่มันเบา
แอร์นี่เบาด้วยเนาะ
ใช่แล้วก็ความจริงมันจะขาวจั๊วเลยนะครับคู่นี้แต่ว่า
ถ้าเอาไปเล่นบาสนะชนะแน่นอน
โดดให้ถึงแป้นเนี่ยแต่ว่าเนี่ยร้อยแก้วเขาค่อนข้างจะใส่ให้มันดำไงให้ดูแบบวินเทจไง
ไม่เกี่ยวกับฝีมือเลยนะ
ที่ให้ดำเพราะว่าดูจากตรงนี้ถ้ามันไม่ดำนะตรงนี้มันจะไม่เห็นเป็นแบบลายสะเก็ดสะเก็ดแบบนี้
มันจะขาวมาก
มันจะขาวเกินไปนี่คือตั้งใจ
ก็ถึงบอกครับว่าวันนี้รองเท้าร้อยแก้วหลายๆคู่ที่เราได้พูดถึงกันไปวันนี้นะมีอะไรบ้างเดี๋ยวลองวางขึ้นอีกทีหนึ่งร้อยแก้วก็พูดต่อไปครับผมเดี๋ยวป้าจะโชว์ให้ว่าเดี๋ยวเราจะได้ประมูลเปิดราคากันนะ
เฮ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่
คือจากที่ทุกคนดูมาในเนี้ยทุกคนคิดว่าคู่ไหนอ่ะทุกคนชอบมากที่สุด คือคู่ที่เราก็ชอบที่สุดก็คือคู่นี้นะป๊าป๊ากับแม่ก็อาจจะชอบคู่นี้มั่งคู่ไหนบ้างความคิดแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันคือถ้าใครไปดูใน
ต้องบอก
IG ร้อยแก้วดีๆอ่ะจะเห็นร้อยแก้วเต้นกับคู่นี้บ่อยมากหรือสองคู่นี้จะเป็นคู่ที่ใส่บ่อยแบบบ่อยจริงๆบ่อยจนเกือบจะสึก
นี่ยังไม่พอไม่หมดนะ
หมดยัง
นี่คือยังไม่หมดนะยังมีในรถอีกที่ไม่ได้ไปหยิบออกมานะลงทุนไปเยอะนะครับกับร้อยแก้วเนี่ยในการใส่รองเท้าเพราะว่าอะไรเพราะว่ารองเท้าที่ร้อยแก้วใส่แต่ละคู่เนี่ยมันบ่งบอกว่าเราจะต้องเดินสบายแล้วเขาชอบเต้น
ใช่
คู่ไหนใส่แล้วหมุนตัวเร็วเนี่ย
ใช่มันจะมีแต่ละคู่ที่แบบว่าใส่ปุ๊บแล้วแบบมันทำท่า
เต้นเก่ง
ไม่เป็นเก่ง
เดี๋ยวขอร้องเพลงดิ
มัน
ร้อยแก้วต้องเต้นนะถ้าเกิดว่าใครรู้จักร้อยแก้วเพลงไอจีต้องมาร้อยแก้วจะเพลงอะไรเดี๋ยวป้าเปิดให้
เอาเพลงนี้ก็ได้อ่ะงั้นเดี๋ยวร้อยแก้วจะเลือกรองเท้ามาคู่หนึ่งนะคะทุกคนไปเต้นให้ทุกคนดูก็ปิดคลิปเลยละกันและถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe อย่าลืมกดระฆังด้วยนะคะบ๊ายบาย อยากให้ร้อยแก้วรีวิวอะไรคอมเมนต์มาเลย
มีเยอะเลยนะ
เอาอันนี้ดีกว่า
เอาคนนี้ไป
คู่นี้
ทำไมใส่รองเท้าเต้นเก่งนะ
คือที่บอกไงว่าที่ต้องเลือกรองเท้าดีๆอ่ะเพราะดูจากเท้าที่ร้อยแก้วเต้นตรงนี้ที่มันเป็นท่า steady อ่ะ ถ้ารองเท้ามันไม่ดีมันจะลื่น
พอเหอะมันไม่เกี่ยวกับรองเท้าหรอก
มันเกี่ยว
บายบายค่ะ บายบายค่ะ